โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่เกมอะไรวะเนี่ย มีบล็อกปะการัง มี fern เหรอมันอ่านว่า fern ไหมแล้วก็มีสาหร่ายทะเลต้นโอ๊กโอเคช่างมันแล้วกันวันดีมีซีมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่เท่าไหร่วะ5 5ใช่5 <laughs> part นี้นะครับผมเวียต้องขออภัยด้วยเนาะคือต้องยอมรับตรงๆเลยว่า part นี้แทบไม่ได้อ่านคอมเมนต์น้องๆเลยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงคอมเมนต์นะครับเพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปคลิป1คลิป2คลิป3ใช่ไหมคือสังเกตว่าผมกดหัวใจให้กับคอมเมนต์ของน้องๆแทบจะทุกคอมเมนต์เลยนะคือแบบกดให้เยอะมากแต่ว่าใครที่มาคอมเมนต์ทีหลังอาจจะไม่ได้เห็นเนาะ ก็คือผมกดคอมเมนต์ให้กับทุกคนเลยกดหัวใจให้นั่งอ่านกดหัวใจกดหัวใจแล้วพอมาคลิปที่4แม่เจ้า900คอมเมนต์พ่อมึงเถอะ <laughs> คือมึงเห็นกูกดหัวใจให้เนี่ยมึงก็คอมเมนต์กันแบบกระจุยกระจายอ่ะคือแบบ what คือตอนแรกคอมเมนต์มันอยู่ที่400แล้วอยู่ๆพากันไปคอมเมนต์แบบ900คอมเมนต์อย่างเงี้ยคือเข้าใจปะคืออะไร คืออะไร900คอมเมนต์มาแต่ไหนคือกูจะตอบทันพวกมึงไหมก็นั่นแหละครับผมโอเค part ก่อนใช่ไหมทุกคนไอ้สวยพี่เวฟครับทำไมมึงไม่ลงรูปครับพี่ โทษทีพอดีกูลืมตัดต่อครับผม <laughs> คือเข้าใจว่าคือมันเป็นงานบวชพี่เฟรมไงคือหลายคนที่ติดตามใน Facebook หรือว่าในชุมชนเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เวฟโพสต์รูปงานบวชเนี่ยบ้างเนาะแล้วก็โพสต์แบบว่าไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะโพสต์เยอะมากนะครับซึ่ง ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ลืมตัดต่อคลิปเนาะเพราะว่าเวลานั้นเรารีบพอดีว่าผมรีบแล้วกูจะทำอะไรเนี่ย รีบก็เลยไม่ได้ตัดคลิปก็ต้อง sorry กันด้วยละกันนะครับผมมา เข้าเรื่องเราดีกว่า part ก่อนผมบอกว่าผมจะไปฟาร์มไอ้นี่มาเว้ยก็คือเราต้องใช้เป็นเหล็กใช่ไหมเป็นใยแมงมุมแล้วก็เป็นหนังสัตว์อุ้ยหนังสัตว์เยอะว่ะ วันนี้เราก็เลยจะออกไปล่าวัวกันเว้ยทุกคน มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับไอตัวนั้นอ่ะพี่จะต้องจ้องหน้ามันไปเพราะว่ามันทดสอบพี่อยู่ถ้าเกิดว่าพี่จ้องหน้ามันจนแบบมันพอใจอ่ะมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงพี่ครับ ใช่เหรอทุกคน ได้ฮะถ้าเกิดว่าผมไปเจอมันผมจะพยายามจ้องหน้ามันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคือถ้าเกิดว่ากูตายกูก็จะโทษพวกมึงแล้วกันนะ ไอ้พวกที่บอกกูมาเนี่ย ต้องขออภัยด้วยตอนที่อัดคลิปอาจจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวไปนั่งอ่านคอมเมนต์ให้แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดใน part หน้าแล้วกันแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็บอกเลยว่าตอนที่คุณอยู่เนี่ยพี่เวฟอาจจะไปแห่นาคพี่เฟรมอยู่ก็ได้เพราะว่าวันนี้วันที่ลงคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่พี่เฟรมบวชนะฮะ ใช่แล้วมีวัวให้กูไหมเนี่ยอุ้ย เจอซากมังกร ไอ้ซากมังกรนี้ทุกคนบอกว่ามันสับไอ้นี่ไงเนี่ยเจอละ ผมจะพยายามจ้องมันนะ มันก็แรงเหมือนกันนะทุกคน ผมว่ามันก็แรงอยู่นะ ทุกคน ใช่เปล่า ใช่ แรงไปป่ะ เดี๋ยวแรงไปป่ะ กูว่ามันแรงไปอุ้ยมึน มันแรงไปป่ะโอ๊ย ใช่เหรอวะชุดเกราะไหนจะมาทนทานมึงได้เนี่ยมึงแรงขนาดเนี้ย อ่ะจ้องใหม่ เจ้าจงเป็นของข้า เจ้าจงเป็นของข้าโอ๊ยเจ้าจงเป็นของข้า เจ้าจงเป็นของข้าเจ้ากูไม่ทนเลยไอ้สัสมานี่มานี่โอ้โหจอกู ตาย drop อะไรด้วยมันคืออย่างวะเดี๋ยวนะขอ search ก่อนไออ๋ออันนี้คุ้นๆเหมือนจะเคยเจอ อ๋อ มาครับเป็นอุปกรณ์อย่างนี้ได้นี่สิ่งที่ผมอยากได้เลยคือไอ้พวกดาบพวกนี้เว้ยไอ้แร่เนี้ยมันหาจากไหนวะ อันนี้คืออะไรอะ ไอ้แร่เนี้ยมันหาจากไหนวะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า อ๋อ คือเราต้องมีเครื่องอันนี้เหรอ หรือยังไง คือเราต้องมีเครื่องอันนี้ แล้วจะไหนวะแล้วยังไงวะคือเราต้องเอาไปใส่อย่างนี้เหรอเราก็จะได้เป็นอันเนี้ยนะ อ๋อ ฮะฮะกลัวศพมังกรกัน เราจะเอายังไงดีทุกคนเราต้องข้ามมาฝั่งนี้ อุ้ยกระดูกไหล อ๋อนี่ไง อ๋อกระดูกมังกรนี่มันเอาไปทำอะไรได้ไหม มันน่าจะ craft อะไรได้ดีๆหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปว่า dragon ก็คือไอ้เจ้านี่ใช่ไหมกระดูก dragon ก็คืออันนี้แหละใช่ไหมเออใช่ dragon อะไรทุกอย่างนี่แหละ กระดูก dragon นะฮะทุกคนก็คืออันนี้สามารถไป craft เป็นดาบได้ครับ damage อยู่ที่8ถือว่าน้อยมากๆเนาะก็เป็นขยะชิ้นหนึ่ง <laughs> ธนูเอ้ยทำธนูได้ถือว่าดีทำธนูได้อันนี้อะไรวะเนี่ยตีศูนย์เหรอ น่าจะใช่ครับตีศูนย์ อ๋อน่าจะทำอะไรได้ไม่เยอะงั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันไอหัวเนี่ยเขาบอกว่ามันจะใหญ่ตามขนาดของศพมังกรเลยใช่ไหม เออถือว่าดีครับผมไป let's go แล้ววันนี้กูจะเจอไหมเนี่ยวัวนี่คือเป้าหมายของเราออกมาเพื่อล่าวัวแล้วเนี่ย กูจะทำถุงน้ำ จะได้มีน้ำกินเรื่อยๆไม่ต้องมาทำเป็นขวดแก้วโง่ จะมีไหมเนี่ยฮัลโหล อยากจะได้วัวสัก 4-5 ตัวเออทุกคนตอนที่ผมเดินออกมาผมเจอนี่ด้วยนะรังมังกรแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเนาะถามว่าทำไมเวียถึงยังไม่ไปฟาร์มอีกล่ะพี่ก็เพราะว่าเดี๋ยวมึงจะหาว่ากูเสก <laughs> ผมก็เลยเนี่ยผมจำทางได้ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเราเว้ยคือผมมาตรงนี้มันไม่มีมังกรเว้ยคือตรงนี้มันจะเป็นรังมังกรใช่ไหมแต่ว่าผมมามันไม่มีมังกรอ่ะ เออมังกรมันไม่มี ผมก็เลยจะพาทุกคนมาปล้นนะครับผมกูจะเอาไปให้หมดนั่นแหละ เออแล้วก็ช่วงนี้ มีน้องๆแซวกันเข้ามาเยอะมากเลยพี่เวฟครับไม่ช็อตอะพี่เวฟครับไม่ โอ้ตกใจอ๋อมันมีควันออกมากูก็ตกใจนึกว่าตัวอะไรเดินอยู่ตรงนี้อันนี้มีชั้นหนังสือเอ้ยวิวเอ้ยดีมีชั้นหนังสือให้ด้วยไม่ใช่ชั้นหนังสือหรือหนังสือ มีหนัง อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่ปิดตาเหรอเอาไม่ใช่ <laughs> กูนึกว่าที่ปิดตามันคืออะไรวะ IORN อ๋อคือนี้อันนี้เราทำอะไรอ๋อ มันสามารถไป craft ชุดเกราะโซ่ได้เหรอ เฮ้ยโซ่นี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อโซ่นี้เอาไว้ติดกับลูกตาของ monster แล้วไปทำเป็นแบบเออโอเคอันนี้ผมเข้าใจฮะอันนี้ผมรู้จักมีแยงมุมด้วยโอเคเราจะเอาแยงมุมมา อันนี้ก็มีแยงมุมมีทองมีโอ้โหมีเหล็กด้วยอันหนังสือต้องการอันนี้แหละสิ่งสำคัญ มันคืออย่างวะเดี๋ยวนะ M เดี๋ยวนะขอ search กัน M M M A N U ก็คืออันนี้ครับผม มันสามารถมา craft เป็นโพเดียมได้ครับแล้วก็ craft เป็นหนังสือซึ่งเอาไว้ทำอะไรเนี้ยไม่รู้เดี๋ยวเรามาลอง craft กันดูดิ ว่ามันเอาไว้ทำอะไร อ่ะ หนังสืออันนี้น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอ๋อ น่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับไอ้ mod มังกรนี่แหละนะทุกคน โอเคอุ้ยมีชุดเกราะอัศวินด้วยอ๋อไอ้แร่พวกนี้ทำชุดเกราะอัศวินได้สวยเนาะ โอเคถือว่า work อันนี้มีแร่แท่งเหล็ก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 แล้วก็ใยแมงมุม แล้วทองตรงนี้เราทุบได้ใช่ไหม ทุบได้ด้วยแฮะอ๋อเหมือนจะได้เศษทอง ได้เศษทองก็ดีเราเป็นอัศวินเนี่ยเราจะต้องเก็บรวบรวมทอง ไอ้มีกระดูกฮะกระดูกทำไมมันมีอะไรเลข2ด้วยวะ อันนี้มีเสื้อเกราะไม่เอาป่ะเดี๋ยวเราเอานี่กลับบ้านเอาทอง เราต้องการทองกลับบ้านไอ้แร่นี้มันเอาไปทำอะไรวะเดี๋ยวผมขอ search ดูดิ ไอซ์อะไรสักอย่างเนี่ย ICY มันคือเอาไปทำอะไร อ๋อไปทำนี้อันนี้ไปทำอะไรไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อน อย่างน้อยมันก็มีดีกว่าไม่มีแล้วกันนะทุกคนนะเราจะเก็บแล้วก็ เอามันไว้ให้หมดเลย <laughs> ช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวขอพูดต่อหน่อยเนาะคือหลายคนอาจจะบอกพี่เวฟครับมันจะมีบางช่วงที่พี่ไม่ช็อตอ่ะคือไอเรื่องเนี้ยผมรู้มานานแล้วเว้ยแต่ว่าผมแค่ไม่พูดเฉยๆไอเรื่องไม่ช็อตเนี่ยผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันช็อตแค่แป๊บเดียวมั้งน้องๆคงไม่ว่าอะไรหรอกแล้วมันก็มีไอพวกประเภทที่แบบมึงหูดีอ่ะคือมึงหูดีแล้วมึงแซวกูอ่ะแบบพี่ ไม่พี่ช็อตนะพี่นะพี่ควร จะแก้อะไรหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีการแก้มันไม่มีเว้ยคืออุ้ยเหี้ยกูโดนอีกแล้ว ไม่หรอกไม่หรอกไบรอัน กูจะไม่มีทางจ้องหน้ามึงเด็ดขาดถ้าเกิดว่ากูจ้องหน้ามึงกูจะต้องเสียหลายอย่าง โอ้โห อุ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวจะกินก่อนกินก่อน กูจะต้องเสียเลือดแล้วก็อาหารไม่ทุกคนเราต้องก้มหน้าก้มก้มก้มหน้าแล้วก็ตบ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 ไม่โดนอุ้ยมึนจอมึนอะไร มึงเห็นไหมเนี่ยกูมองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้ไม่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  โอ้ยบ้าเอ้ยกูสาจะเก็บเลเวลเลย โอ้โหทุกคน กี่ตัววะน่ะเดี๋ยวนะ กูโดนลุมกี่ตัววะน่ะเมื่อกี้ โอ้ยยังเยอะเลย โอ้ยมึงลุมกูขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยดาบผมว่าผมดาบ damage แรงมากเลยนะเว้ยทุกคน มันยังตีแบบ2 ที 3 ทีมากกว่าจะตายตัวหนึ่งไอ้ว่า แต่ว่าหรือว่ากูตีไม่โดนนะ ว่า <laughs> กูน่าจะตีไม่โดนโอ้โหเดี๋ยวแล้วกูจะเข้าไปเอาของยังไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีวิธีเอ้ยมันมีลำมังกรวะเนี่ยลำมังกรวะเนี่ยลำมังกรวะเนี่ยใช่ป่ะใช่ป่ะไอ้ใช่ด้วย เอ้ยมันไม่มีมังกรกูปรับไปเลยปานกลาง มังกรไปไหนหมดวะ โอเคช่างมันฮะไม่มีละดีละ โอ้ยมึงอย่าลุมกูสิแน่จริงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุมมึงแน่จริงมึงตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่าเราอะฮะตัวตัวเปล่าเมื่อกี้วิ่งใส่เป็นฝูง ก้มหน้าเหมือนกับไม่รู้จักกัน ก้มหน้าเหมือนกับไม่รู้จักกันแล้วกูก็จะเงยหน้าขึ้น ไม่เห็นกูหรอก หลายตัวด้วย มึงอย่าตีกูนะ โอ้ยกระจัดกระจายเลยเวลเอามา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 วิ่งวิ่งวนใช้ step วิ่งวนวิ่งวนปั๊บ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 ไม่มองหน้าหรอกอันนี้ใส่ใส่ใส่โอ๊ย ไม่มองหน้าหรอกโอ๊ย โอ๊ยมึงอะไรนักหนาเนี่ยฮะมึง อะไรนักหนาอะไรนักหนามานี่สิ <sighs> ทำไมกูรู้สึกว่ากูเล่น mod นี้ทีไรแล้วกูรู้สึกกูเหนื่อยเหนื่อยวะทุกคนเก็บกันโอ้ยมึน คือทุกคนช่วยบอกชื่อ item ที่มันเป็นไอ้นี่ผมได้ไหม ผมจะลองพยายามอ่านคอมเมนต์ดู ไอ item ที่มันเป็นโอ้โหกูเจอมึงอีกแก มันมีเยอะจังวะ หรือว่ามันอยู่ใน biome นี่วะผมว่าใช่แน่ๆโอ้โหมึน ผมว่าใช่แน่เลยทุกคนมันน่าจะอยู่ใน biome เมื่อกี้ชัวร์ ชัวร์กูเดาว่าชัวร์ ไปวันนี้เราดูซิว่าเราจะได้เรียกว่าอะไรนะ ดูซิว่าวันนี้กูจะได้ที่ตักน้ำหรือเปล่าโอ้ย item ชิ้นเดียวที่กูล่าแทบตายจะได้หรือเปล่าวันนี้ได้ขอหน่อย อะไรอะไร อะไรมีทำมาพุ่งใส่อะโถเอ้ยนึกว่าจะของจริงอีหนู เอ้ยเจอรังมังกรอีกแล้วทุกคน เหมือนรังมังกรล้างอ่ะมันไม่เห็นตัวมังกรอะไร เราเนี่ยโดด วัดวัดวัดปัจจัยปัจจัยปัจจัยอะไรอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยกูเจอแล้ว โถ่เอ้ยตกใจหมด เดี๋ยวนะกูก็ตกใจนึกว่าตัวอะไรมันก็โถ่เอ้ยแค่มังกรอยู่ข้างหลัง ตัวหนึ่งทุกคนคิดว่าถ้าเกิดว่า ผมเข้าไปไฟกับมังกรทุกคนคิดว่าผมจะตายไหม แต่ว่าผมคิดว่าผมสู้มังกรได้นะเว้ย ผมคิดว่าผมสู้มังกรได้นะเว้ย ทุกคนเคยอัศวินนะ อัศวินเขาไม่เกรงกลัวมังกรนะเว้ยทุกคน ผมว่าผมสู้มังกรได้เว้ยแต่ว่าเราต้องมีโล่ เดินไปตังหง่ามาก เดี๋ยวกลับขึ้นไปดิมันไม่อุ้ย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 อะไรอะไร มันพ่นอะไรอ่ะมันเป็นมังกรอะไรอ่ะสายฟ้าเหรอ ไม่เสียงมันเหมือนไฟช็อต ฮัลโหลทำไมเสียงเหมือนไฟช็อตจังเลย ขอไม้ก่อนอย่าเพิ่งมานะ ขอไม้ก่อนขอไม้ก่อนโอเค ทุกคนเคยเห็นสวินนะ ผมนี่แหละคือเวฟผู้ปราบมังกรเดี๋ยวนะเอาไอ้นี่มาดิโอ้โห item เต็มตัวชิบหายเลย อันนี้มา มึงรู้จักเวฟผู้ปราบมังกรปะ ถ้าเกิดว่า เราสู้ไม่ได้นะครับ เราจะวิ่ง <laughs> เราจะวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วขอ craft ก่อน item เต็มตัวเกิน มา come on มังกร เอ้า โอ้โหอยู่ไกลมากเดี๋ยวนะ ขอสำรวจรังมังกรมีอะไรวะมีอันนี้อีกแล้วมันคืออะไรวะ ทำไมมันต้อง drop อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นทองแดงชัวร์นี่น่าจะเป็นทองแดงครับผมจำได้ผมเคยดูคลิปมานี่ไงอ๋อ มังกรตัวนี้น่าจะเป็นมังกรที่เฝ้ารังทองแดงวะอุ๊ย มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น แล้วไอ้ตัวนี้รังมึงอยู่ไหน รังมึงก็น่าจะอยู่ตรงนั้นที่กูผ่านมาใช่ไหม โอ้ย มามังกร มึงรู้จักเวฟผู้ปราบมังกรวะเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่นี่อุ้ยเดี๋ยว นี่เนื้อวัวไม่ใช่ได้หนังวัวมาเยอะเลยว่ะทุกคน โอเคตอนนี้เราได้หนังวัวครบแล้วเราต้องเอาหนังวัวนี้ไป craft ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าน้ำโอ้โห ให้มันมึงใจร้ายจังวะมึงเฮ้ยกูได้อะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกคนเดี๋ยวเอาอะไรทิ้งดิ เอา มึงอย่าเพิ่งยุ่งมึงด้วยเอาเสียต่ออันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออันหยังวะ SUOL อ๋อ มันสามารถ craft นี้ได้ครับโดยการใช้แล้วมัน drop จากอะไรอ่ะ drop จากมังกรตัวเมื่อกี้เหรอ ใช่ไหม น่าจะ drop จากมังกรตัวเมื่อกี้อ่ะ แล้วมันไปไหนแล้ววะ มังกรน่าจะห่างหาย หายไปแล้ว โอเคครับงั้นก็ ถือว่า ดีไป <laughs> ดีไป ถือว่าดีไปไอ้มังกรมันโหดผมอยากจะทำธนูอ่ะอยากจะทำธนูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องมาล่ามังกรแน่เลยว่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราล่ามังกรได้เราจะได้ชุดเกราะมังกรใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้อง ตกใจโถ่เสียงซอมบี้ ทุกวันนี้สะดุ้งกับทุกเสียงแล้วเนี่ย มานี่หน่อยขอหน่อย ไป let's go เดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำกระปุกน้ำกัน แล้วก็ผมว่าเนี่ยผมจะต้องไปฟาร์มแร่ไว้รอแล้วว่ะ ผมว่าเราจะต้องไปฟาร์มแร่ไว้รอหรือว่าเราจะอัดคลิปตอนฟาร์มไปเลยวะ ฟาร์มแร่ผมว่ามันจะดูน่าเบื่อไปไหมคือถ้าเกิดว่าเราฟาร์มแร่ตอนแบบอัดคลิป you know this is the อัดคลิป come on อะไรเล่าอะไรเล่าอย่ายิงมา อะไรเล่าอย่าระเบิดตรงนี้เอายิง creeper ตายอุ้ยไม่โดนหรอก ฮะนี่ drop 2แผ่นซีดีเลยไหม อะไร อะไร creeper ทำไมเนี่ย creeper บอกกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ๋อกระดูกอ๋อกระดูกกันเดียวกันไปเดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปดูดิว่าไอ้ธนูอันนี้มัน damage มันจะแรงหรือเปล่าเอ้ยทุกคนผมอยากจะรู้ว่ะผมอยากจะถามเลยว่ะ คือผมอยากจะรู้ว่ามังกรเนี่ยมันมีโอกาสมาเกิดตรงบ้านเราไหมคือถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเกิดตรงบ้านเรานี่คือกูต้องทำยังไงคือต้องข้ามอย่างนี้เหรอแล้วถ้าเกิดว่าบ้านเราพังอะ นั่นดิประเด็นนี่แหละสิ่งที่กลัว ผมหวังว่ามันจะไม่มาเกิดตรงบ้านเรานะมันน่าจะเกิดเฉพาะแถวแถวรัง ยาฮู ถ้าโดดแล้วไม่ลงนะมึง <laughs> ถ้าโดดแล้วไม่ลงนะมึงมีเจ็บอ่ะกูว่ามีเจ็บแน่ๆ Hello my friend อ้าวเจอบลอสอีกแล้วแต่ว่าเป็นสีเขียวน่าจะเป็นสีที่กากที่สุดว่ะทุกคน โอเคจัดไป เจอบลอส ขอเก็บก่อน <laughs> มีอะไรเก็บก่อน แร่แล้วก็ โอ้โห item ผมบอกเลยว่า mod นี้เป็น mod ที่รกชิบหาย รู้สึกว่า mod เนี้ยเป็น mod ที่รกมากคือแบบของมึงรกมากเอานี้มา เอาอันนี้มา เอาอันนี้มาด้วยแล้วเราก็จะมาลอง craft กันดู เราจะลอง craft สิ่งนี้ดูนะครับว่ามันจะสามารถเก็บน้ำได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองดิ <laughs> แบมวิธีเดียวเต็มเลย แล้วเวลากินน่ะ อ๋อลดทีละเล็กทีละน้อยเอ้ยดีเว้ย ไอ้ข้างล่างตัวเนี้ยผมเห็นมันบ่อยแล้ว กูจะลงไปยังไงดีเอานี้มาเอานี้มาแล้วก็ขออันนี้แล้วก็ขอถ่านมีถ่านไหมถ่านมีเราจะ craft เป็นอันนี้ฮะ แล้วก็ เอาไม้มาด้วย มีอ่ะอันนี้ต้องการอันนี้ก็ต้องการแหมต้องการหมดเลยเว้ย มา เราจะลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปตบตัวนี้กันผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่าแต่อุ้ยข้างล่างอ๋อ อุ้ยเดี๋ยวผมว่าเราต้องทำอะไรขึ้นแล้วเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยบ้านกูเนี่ย นี่ข้างล่างตรงนี้ เหมือนจะเจอบอสหนึ่งตัวว่ะทุกคน บอสสีเขียวน่าจะ drop ของไม่ค่อยดีครับแล้วก็ไม่น่าจะถึกขนาดนั้นด้วย เราน่าจะพอสู้ได้อยู่แต่ว่า ผมจะไม่สู้ตรงๆแล้วกันเนาะ เพราะมันก็โหดอะ ฮัลโหล อะ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นซอมบี้โง่ตัวหนึ่ง โถ่เอ้ยกูนึกว่าเอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรเล่าอุ้ยได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่มาไม่เก่งเกินไป อุ้ยลอยได้เว้ยเดี๋ยวอะไรเล่าลอยได้เหรอลอยได้เหรอ ลอยได้เหรอเราอะฮะลอยได้เหรอ drop ให้มาหน่อยซิ ขอ cap รูปได้ไหมเนี่ยอ่ะ cap รูปหน่อยมานี่ดิขอ drop โอ๊ยอุ้ยไม่เข้าไม่เข้าเอ้ยเราถึกอยู่นะ เอ้ยชุดเกราะเราถือว่าดีพอสมควรนะไอ้นี่ drop มาแล้ว โอเคเดี๋ยวขอดูซิ Nether โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้ my god อิตามอดลอดช่อง เอ้ยเดี๋ยวมันได้ของดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ Nether Star ได้แร่สีน้ำเงินมาอีก โอ้โห ได้ ไฟนี้มาด้วย อันนี้ทำเอาไปทำอะไรวะ <laughs> กูลืม อ๋อ อันนี้เอามา craft นี้ได้ อันนี้เอามา craft นี้ได้ อันนี้เอาทำอะไร อ๋อ อันนี้มา craft เป็นนี้ถ้าเกิดว่าเรามีได้ดวงตาได้ อ๋อ โอเค อันนี้นะ เอ้ย อันนี้มันก็ craft ไม่ยากเลย มันใช้โคตร โคตรขยะเลยบ้าเอ้ย กูนึกว่าจะดี เดี๋ยวนะ เอา LEA อันนี้คืออะไร อ๋อ แร่นี้สามารถ craft เป็นดาบได้ครับ ก็ถือว่าน่าจะดีกว่าแร่ที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนาะ น่าจะแรงพอตัวเลยแหละไอ้เนี่ย แล้วก็ชุดเกราะด้วย ชุดเกราะนี่ก็น่าจะถึกพอตัว เพราะฉะนั้นเราเอาไปดีกว่า ไป let's go ไอ้พวกแร่พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหาได้ตามทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะทำตอนเนี้ย คือผมอยากจะเลี้ยงวัวเว้ย เออ ผมอยากจะเลี้ยงวัวมากที่สุดแหละ เพราะว่าเราต้องการเรียกว่าอะไรนะ ผมต้องการอุปกรณ์ในการทำไอ้เนี่ย ที่ enchant อ่ะ ผมจะทำ enchant อันเนี้ย เพื่อที่เราจะได้ไปหา diamond ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา enchant level 30 ได้อ่ะ คือมันได้เป็นของโหดมากเลยนะทุกคน คือเราจะสามารถขุดหาแร่ได้แบบโคตรขี้โกงอ่ะ <laughs> เออ ใช้คำว่าโคตรขี้โกงได้เลย เสียงอะไรวะ อย่าเสียงอย่างนี้สิกูกลัว <laughs> มึงกูเล่น Minecraft อยู่ตอนตีหนึ่งกูก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ ต่อให้มันเป็นเกมสี่เหลี่ยมกูก็กลัวนะบอกก่อน โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวฟว่าขอให้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย พี่เวฟขออนุญาตทำเอ้ยเราจะทำอะไรไว้รอปะเดี๋ยวพี่เวฟขอไปหาแร่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำเหมืองข้างล่างไว้รอแล้วก็เดี๋ยวเราไปขุดข้างล่างไว้รอแล้วกันเนาะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมว่าเราจะมาต่อเติมแล้วก็สร้างบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราหยุดฟาร์มสัก2 part ก่อน part หน้าแล้วก็ part หน้าหน้าไปอีกขอหยุดฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอไปสร้างที่เลี้ยงวัว เออแล้วก็ปลูกอ้อยก่อนเออให้เรามีที่ enchant อย่างผมว่าอันนั้นน่าจะโอเคที่สุดละ อ้าวทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับอันนี้เก็บดิไอ้ Nether Star เราหมดแล้วเหรอ หมดบ้านเลยเหรอไอ้เนี่ยดาว Nether มันเอาไป craft เลยได้หลายอย่างนะเว้ย เดี๋ยวขอดูซิเนี่ย craft ดาบนี่แต่ damage แค่13อ่ะมันเสียใจตรงนี้แหละอันนี้ก็ craft ได้ damage แค่10โคตรง่อยเลยอันนี้ก็ craft ได้ damage 13โคตรกากเลยวะ <laughs> ทำไมมันไม่มีอะไรดีๆเลยวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ diamond โอ้ย damage 28โคตรโหดนี่แหละกูจะเอานี่แหละ